หัวข้อใน episode นี้นะครับ ชื่อขยี้จุดอ่อนขยายจุดเด่น ใช่แล้วครับ มันเป็นวิธีในการนำเสนอที่ผมจะมาแนะนำมาดูลำดับขั้นตอน สาม step ง่ายๆนะครับ ว่าขยี้จุดอ่อนขยายจุดเด่นทำอย่างไร อันดับแรกครับ คุณจะต้องวางแผนในการทำการบ้านก่อน และหาให้เจอว่าอะไรที่ของเราเด่น และอะไรที่คู่แข่งสู้เราไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ของเราเนี่ยมีสต็อกพร้อมอยู่ตลอดเวลา เราเป็นโรงงานผลิตเอง สั่งเมื่อไหร่มีส่งเมื่อนั้น แต่คู่แข่งนะครับ อาจจะต้องรอสต็อกจากต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นทำการบ้านตรงนี้เสร็จปั๊บไปที่ step ที่สอง คือการถามคำถามลูกค้า ลองมาดูตัวอย่างสคริปต์นะครับ ตัวอย่างสคริปต์ของการถามคำถามลูกค้าจะถามประมาณว่าคุณลูกค้าครับ เจ้าที่ใช้อยู่ประจำไม่ทราบว่าเรื่องสต็อกเขามีพร้อมส่งตลอดเวลาไหมครับ แล้วเกิดลูกค้าเนี่ยต้องการของด่วนจริงๆ ไม่ทราบว่าขั้นตอนในการสั่งจะใช้เวลานานแค่ไหนครับผม อันเนี้ยมันคือคำถามในการขยี้จุดอ่อน แต่เราจะไม่ขิงใส่คู่แข่งนะ เราจะไม่บลัฟใส่คู่แข่งไม่ได้ โอเคครับ หลักการคือเรายกจุดอ่อน แต่ถามคำถามและให้ลูกค้าเนี่ยตระหนักถึงสิ่งนั้นด้วยตัวเองนะครับ ให้เขาคิดถึงจุดด้อยตรงนั้น และให้เขาพูดออกมาเองว่าเขาเนี่ยอาจจะ suffer ในเรื่องนั้นอยู่ และปิดเกมด้วยการนำเสนอจุดเด่น แล้วก็บอกคุณลูกค้าว่าถ้าคุณประสบปัญหาตรงนี้อยู่ ผมเนี่ยมี solution หรือมีทางเลือกมามอบให้ครับ อย่างของผมเองเป็นโรงงานผลิตเอง พร้อมส่งตลอดเวลา ลูกค้าจะไม่มีปัญหาตรงนี้อย่างแน่นอน นี่แหละครับคือสามขั้นตอนง่ายๆ ในการขยี้จุดอ่อน และขยายจุดเด่น เพื่อให้การนำเสนอของท่านมีเสน่ห์และน่าสนใจมากกว่าเดิมครับ วิธีนี้ดีหรือไม่ดียังไงเขียนมาแชร์กันได้เลยนะครับ